ก๋วยเตี๋ยวเป่าปากกัลปพฤกษ์ก๋วยเตี๋ยวหมูหมักใส่ผักหวานเด็ดมาก เด็กเส้นมารวมกันตรงนี้เลยค่ะ วันนี้แป้งพาทุกคนมาทานก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากสาขากัลปพฤกษ์บอกเลยว่าเด็ด เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหมักใส่ผักหวานดีงามมากอะทุกคน จะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวคือเข้ากันได้ดีกับผักหวานมากๆนะคะ ลูกค้าก็แน่นร้านไปเลย วันนี้จะสั่งเมนูอะไรมาทานบ้างไปดูกันค่ะ เส้นเล็กน้ำหมูตุ๋นผักหวานนะคะ แล้วก็เส้นหมี่แห้งหมูตุ๋นผักหวาน บอกเลยว่าทั้งน้ำทั้งแห้งเนี่ยอร่อยปังไม่แพ้กันเลยค่ะ น้ำซุปสมุนไพรเข้มข้นกลิ่นหอมๆหมูตุ๋นชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่มมาก นุ่มแบบนุ่มจริงๆค่ะเคี้ยวเบาๆละมุนละมุนทานพร้อมกับผักหวานคือฟิน ผักมีความกรุบๆมันๆนะคะ ดีมากค่ะทุกคนต้องมาลองติดใจแน่นอน ส่วนขนมจีบของทางร้านนะคะ ก็คือชิ้นใหญ่พอดีคำเลยค่ะ แป้งบางๆไส้แน่นๆ ตัวน้ำจิ้มนะคะ feel คล้ายๆน้ำจิ้มกุ้ยช่ายอร่อยเข้มข้นมากๆค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากสาขากัลปพฤกษ์เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ส่วนวันอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็น อย่าลืมไปลองชิมกันดูนะคะ